สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูรถบด HAMM โอ้รถพ่วงวิ่งผ่าน HS 119 HAMM รถบด10 ตัน ใหม่ๆสดๆคันเดียวในจังหวัดสุรินทร์คันแรกในจังหวัดสุรินทร์ครับ รุ่นนี้ เอาเถ้าแก่น้อยยืนควบคุมเองเลยครับ นี่ เถ้าแก่น้อย มาดูรถใหม่ครับการทำงาน หรือ คันแรกในจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ จัดจำหน่ายโดยเวอร์เกน อันนี้หยาบหรือละเอียดนี่ เอา โอ้สั่นหยาบครับนี่สั่นหยาบ สั่นแรงมาก ควบคุมโดยเถ้าแก่น้อยนี่ เปิดไฟด้วย LED บน2ดวงสปอตไลท์2ดวง ไฟเลี้ยวข้างละดวงเยอะมีไซเรนด้วยครับ เย้ เถ้าแก่น้อยบีบแตรใส่ด้วย อันนี้หยาบหรือละเอียด หยาบหรือละเอียด หยาบ นี่ครับมีที่หนุนล้อด้วยครับ เนี่ยสัญญาบ โอ้ เทนี้เทนี้ เอา ก็ จานเตือครับขนดินมา เสียงเขานิ่มมาก จะลงดินตรงนี้ครับ เอาถอยมานี่ครับลงดิน อีก พอ FXZ 360ดินสวยมากเลยครับนี่ ดินแบบนี้แน่นดี ว้าว ตรงนี้เหรอตรงนี้ไหม เทดินนี่ คิวต่อไปก็เจ้าซีรีส์500ยาวไปยาวไป ใส่เกราะพอ
รางวัลที่หนึ่ง367336
367 336
ปีตู้21
เอ
วัด111
ออันนี้ดีใจหรือเสียใจ <laughs> เกียร์ว่างก่อน เอา แถมโอเคแถมนิดนึง กักไรเดอร์นี่ ดินอย่างสวยครับ ได้ดินแบบนี้แน่นดีครับนี่ คิวต่อไปก็ ซีรีส์500ครับ เอา เลยมาเลยมาเลย เลยมาเลย พอ ยก เบากักครับคันนี้เบากัก ซีรีส์500เอาไปหน้าเดิน เอา คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ